ครับ นี่ครับ สวัสดีครับ โอ้โห นะครับเซียนแปงครับ เซียนแปงเปิดคลิปเลยครับเปิดคลิปเลยครับ
ลองเลย
นะครับ
<laughs>
เช้านี้นะครับตีไปไม้แรกนะครับ Pongpang Fishing นะครับ ประมาณ10 นาทีนะครับ กำลังกินข้าวอยู่พอดีนะครับ ได้แล้วครับ1ตัวนะครับ ปลานิลครับ เดี๋ยวดูไซส์ครับเดี๋ยวให้เซียนแปงให้ดูครับ เพราะมันหมานเนอะมันก็ เดี๋ยวให้เซียนแปงให้ดูครับ ดูไซส์ตอนนี้ครับ ใหญ่เลยครับนะครับ โลครึ่งน่าจะมีครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ Pongpang Fishing นะครับเรามาที่เขื่อนแม่กวงนะครับเรามาหมายทำใหม่นะครับ เขาเรียกว่าห้วยน้ำมันนะครับอากาศร่มรื่นดีนะครับต้นไม้นะครับ เราเคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ประมาณ3 วันที่แล้วนะครับ ปลายี่สกนะครับใหญ่นะครับ กดไป2 ครั้งนะครับแต่เราไม่ได้ตัวนะครับ เพราะว่ามัน หลุดไปนะครับ วันนี้เราเลยมาล้างแค้นนะครับทำตะกร้อชุดใหม่นะครับดูตะกร้อนะครับ ตะกร้อลูกใหญ่นะครับทำตะกร้อ ชุดใหม่นะครับคอเบอร์9นะครับ ของเม็ดโฟมนะครับ ก็ กดช่วงเช้านะครับเป็น1ตัวนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายเป็น1ตัววันนี้เราตีเบ็ดไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ เป็นปลานิลนะครับเข้านะครับไซส์ประมาณโล6 ขีดโล7 ขีดนี่นะครับตัวหนึ่งนะครับเก็บไว้ในถังน้ำแข็งแล้วตายนะครับ เดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับสวัสดีครับ เที่ยงนี้นะครับสูตรเด็ดนะครับ เราแวะตลาดมานะครับเมื่อเช้า ตลาดเจดีย์แม่ครัวนะครับ เขามี ลาบนะครับลาบเลือดนะครับทำขายเป็นชุดลักษณะอย่างเงี้ยครับมีพริกมี เพี้ยนะครับเขาเรียกเพี้ยครับแล้วก็มี ลาบ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราจะมายำนะครับ ขออนุญาตกัดเลยนะครับ นะครับ ใส่ลงไปเลยอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องใส่ถ้วยครับ ตามด้วยพริกครับ หมดเลยนะครับ ชุดสำเร็จนะครับ ทีนี้ก็ผูกครับ นี่นะครับ ผมก็เพิ่งเคยซื้อมากินนะครับ มันมีชุดสำเร็จแบบนี้นะครับ เขย่าครับ ชุดละ50 บาทนะครับซื้อมาเมื่อเช้า นะครับ ถ้าคนไม่ชอบเหนียวนะครับ ก็ใส่น้ำนะครับ น้ำต้มลงไปนะครับ แต่ผมนี่ไม่ใส่แล้วครับ ชอบความเหนียวครับ นี่ครับเขย่านะครับ ก็เป็นอันเสร็จครับเรียบร้อย ครับ ชุดละ50 บาทครับ วันนี้ลืมมาถ้วยมาครับ นะครับ ไปกินข้าวกันครับ มื้อเที่ยงวันนี้ครับ บรรยากาศนะครับ เช้าวันที่2นะครับ วันนี้เรามาลุ้นรถถังกันนะครับ ตีเหยื่อลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 6:30 นะครับ เมื่อวานนี้ได้แต่ปลานิลนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ สองหนอ บรรยากาศดีมากครับ เอาไปก่อน นอน ทำอาหารกันครับ ใส่แบบพอประมาณ กุ๊กมือหนึ่งครับ จากตัวปอ ผัดผักบุ้ง ไอ้ยังมาแซ่มาเซ่อสักหน่อย มาแซ่มาเซ่อสักหน่อย เริ่มแซ่แล้ว เจียวพริกกับกระเทียมนะครับ ขอให้ใส่ลง ใส่น้ำหน่อยครับ ปรุงน้ำ โอ้ จำ ใส่เครื่องปรุงครับ
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยแล้วมา ใส่ตามที่มีก็ได้ จิ้มแล้ว ขาดอย่างเนี้ย จางนิดๆ ลองชิมดู เคยเหรอ ตามนั้น โอเค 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 นอนสบายเลยครับ รอปลากินเบ็ด ชิวๆ ครับ วันนี้
มา
ตอนนี้ก็ครึ่งวันนะครับ เหลืออีกครึ่งวันเดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะครับ ดูนะครับ น้ำนะครับ ลมนิดหน่อยครับ แต่ว่าเงียบกริบไม่มีตัวปลาเลยนะครับ มางวดนี้ก็ได้แต่พักผ่อนนะครับ ปลานี่ก็ได้ตัวเล็กๆ นะครับ ประมาณ 5-6 ตัวครับ ไม่มีไซส์ใหญ่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาใหม่ครับ รอบหน้าครับ เดี๋ยวรออีกครึ่งวันครับ เดี๋ยวเปลี่ยนอาหารอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวดูว่าเราจะมีตัวไหมครับงวดนี้นะครับ ก็ฝากช่อง Pongpang Fishing ไว้ด้วยครับ คือเราไม่ได้มานานนะครับ ช่วงนี้มันติดภารกิจหลายเรื่องครับ ก็เลยนานๆได้มาทีครับ แต่ว่าช่วงปลายฝนต้นหนาวนี้คาดการณ์ว่าจะว่างนะครับ แล้วก็จะมาบ่อยครับ ก็นั่งคอยมา วันนี้วันที่ 3แล้วที่มานะครับ ยังเงียบอยู่ครับ ก็วันนี้นะครับ หมายนู้นก็ยังไม่ได้เยอะนะครับ หมายนี้ก็ยังไม่ได้เยอะครับ หมายเราก็ยังไม่ได้เยอะเลยนะครับ แต่ว่าวันแรกที่ผมมานี่ หมายนู้นกับหมายนี้นะครับ ได้ตัวครับ แต่หมายผมนี่ได้ปลานิลตัวหนึ่งประมาณไซส์ประมาณกิโล 6 ขีดครับ แต่ 2 วันที่ผ่านมานี่ก็เงียบเลยครับ ได้วันแรกครับปลานิล ช่วงนี้มันเป็นช่วงน้ำขึ้นนะครับ สังเกตดูนะครับ น้ำจะขึ้นชิดภูเขาอยู่แล้วครับ เขาเรียกว่าห้วยน้ำมันนะครับ นี่นะครับ คลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมจะพาไปที่ <coughs> เกาะแดงครับ ไม่งั้นก็อาจจะไปที่บ่อดินนะครับ ไปดูตัวปลานู้นว่ามีไหมครับ เดี๋ยวทริปหน้าเราสปีดโบ๊ทมาลงกันครับ
อ่ะ
ครับ ยี่ปลายี่สกนะมันชอบกล้วยนะครับ ต้องใส่กล้วยครับ
นะครับเซียนโป้โจ้งอาหาร
โอ้โห ออกขวา บอกบังคับซ้ายดูในร่องดี วิธีปิ้งหมู เนี่ย
โป้อย่างอยู่ครับ
<coughs> ปิ้งหมู
นี่ครับ เชฟโบกำลังย่างหมู
ปลามากินนะครับ คนกิน ดูนี่ไก่ครับ หมู ไก่ป่า
เชฟโป้นะครับ เชฟโป้ เชฟโป้กำลังแปลงอะไรอย่างครับ เชฟโป้
ยำจิ้นไก่
ไม่สิ เดี๋ยวแป๊บนึง ผมว่ามั่วมั่วละมั่วละมั่วละ
คาดว่าจะลำก่อครับ
ต้อมไอ้อันนี้นะ
ช่วงเปลี่ยนอาหารปลา เซียนโป้กำลังปั้นอาหารปลานะครับ
แต่ปลาบ่กิน
ดูเราใส่ขอบางซะ เธอจะทำร้ายฉัน อีกนาน เออ เอาเด้มได้
ปลาไม่กินแล้วก็มาย่างไก่
ครับ ตกปลานะครับ วันนี้นะครับ เราก็ช่วงสุดท้ายนะครับ ตอนนี้เราเก็บของครับ ขึ้นรถกลับนะครับ ไม่ไหวครับ 3 วันนะครับ กับ 2 คืนนะครับ ได้ ปลา นิลหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ ลูกปลาบ้านะครับ อีกสี่ตัวครับ ปลาใหญ่ไม่กินเลยครับ น้ำขยับขึ้นไวมากนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะกลับแล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำงานต่ออีกครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ Pongpang Fishing นะครับ กับอาหารเฟิร์สนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ อ่ะ ปีโป้ว่าไงลูก ครับ สวัสดีครับ นี่